สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะชวนเพื่อนๆค่ะมาอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันนะคะ การอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นอีกหนึ่งอาชีพของเราค่ะเพื่อน เพื่อนๆหลายท่านนะคะ ที่เคยอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์อาจจะเคยประสบปัญหานะคะ เกี่ยวกับการอบ อาจจะอบแล้วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไม่กรอบนะคะ หรือว่าอบแล้วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ กรอบไม่ทนกรอบไม่นาน กรอบแป๊บเดียวอะค่ะ วันนี้นะคะมีวิธีนะคะ เกี่ยวกับการอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ว่าทำยังไงให้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเรานะคะ กรอบทนกรอบนานมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ นี่เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ดิบนะคะเพื่อน เดี๋ยวก็จะ เริ่มอบก่อนนะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนได้ที่แล้ว ไม่ว่าจะอบจากวิธีไหนก็แล้วแต่นะคะเพื่อนไม่ว่าจะใช้เตาอบ ไม่ว่าจะใช้เครื่องอบลมร้อนนะคะ หรือจะใช้วิธีการแบบเราคืออบโอ่งนะคะ ก็จะต้องนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่อบเสร็จแล้วค่ะ มาพักไว้ให้เม็ดมะม่วงหิมพานต์เย็นสนิทก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะจึงจะนำไปอบอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่นะคะจะเป็นวิธีนะคะ แล้วก็เทคนิคที่จะทำให้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเรากรอบทนกรอบนานแล้วก็กรอบมากๆเลยนะคะเพื่อน จากประสบการณ์ตรงของการอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์เลยนะคะ หลังจากที่มะม่วงหิมพานต์ของเรานะคะ เย็นสนิทแล้วนะคะ เราก็จะนำมาอบอีกหนึ่งรอบนะคะ ซึ่งอบรอบที่สองนะคะ เราจะใช้เป็นเครื่องอบลมร้อนนะคะเพื่อน โดยตั้งอุณหภูมิไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศาซีนะคะ เป็นระยะเวลาสิบนาทีค่ะ อบผ่านไปแล้วห้านาทีนะคะ เราจะทำการเปิดคนหนึ่งรอบนะ นะคะ มะม่วงหิมพานต์อบของเรานะคะ วิธีนี้นะคะจะทำให้มะม่วงหิมพานต์นะคะ กรอบทุกเม็ดนะคะ เราก็กรอบนานมากๆเลยนะคะ เคล็ดลับความอร่อยแล้วก็กรอบนานของเรานะคะ เราอบสองรอบนะ เนี่ยค่ะ น่ารับประทานมากๆเลย สีสันสวยงามนะคะ กรอบหอมกรุ่น นะคะ อีกหนึ่งอาชีพของเรานะคะเพื่อน มะม่วงหิมพานต์อบโอ่งจ้า ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เติมกำลังใจให้กัน เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ กรอบมากๆเลยจ้า